สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามี topic หนึ่งที่น่าสนใจมากที่เราอยากจะมาชวนทุกคนคุยกันนะคะ ในเรื่องของ การ manifest แล้วก็ การที่เราเนี่ย จำได้แล้วว่าเราเป็นใครนะคะ เราไม่ใช่ร่างกายนี้ เราไม่ใช่ความคิด เราไม่ใช่สมอง และเราไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่าเราเป็น แล้วเราเป็นใคร คือ ทุกคนเคยคิดถึง จินตนาการต่างๆที่มันอยู่ในหัวเรา ซึ่ง ในขณะที่เราเป็นเด็กนะคะทุกคน ตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ย เรามี จินตนาการมากมายที่เรารู้สึกว่า เรามีความสามารถในการจินตนาการเนี่ยสูงมาก และ ลิมิตของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะคะในการจินตนาการว่าเราอยากจะเป็นอะไร เราอยากจะอยู่จุดไหน เราอยากจะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ อย่างเช่น เรื่องราวนิทานต่างๆ เรื่องเล่าต่างๆเนี่ยทำไมเด็กถึงชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซานตาคลอส เรื่องผี เรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นเนี่ยทำไมเด็กๆเนี่ยถึงชอบเรื่องราวพวกนี้ เพราะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเด็กๆเนี่ยเชื่อในซานตาคลอสเพราะว่าเขาเคยเห็นซานตาคลอสตัวเป็นๆแต่ว่าทำไมเขาถึงเชื่อในซานตาคลอสเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขา มีจินตนาการ ซึ่ง ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่า สมองของเราไม่รู้ว่าสิ่งนี้คือจินตนาการหรือว่าเรื่องจริง สมองของเราเนี่ยไม่รู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยคือจินตนาการหรือว่าเรื่องจริง แต่เมื่อเราทุกคนโตขึ้นเนี่ย เราก็เริ่มเชื่อ ในโลกที่เราเห็น ซึ่งโลกที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือการรับรู้ของเซนส์สัมผัสของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกปาก หรือสมองก็ตาม หรือว่าความคิดอารมณ์ต่างๆเนี่ย เราเริ่มจะเชื่อสิ่งพวกนี้เนี่ยมากขึ้นว่ามันจริง แล้วมันก็เรียว ทางที่ เราทุกคนเนี่ยก็รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครที่เริ่ม ใช้เวลากับตัวเองสักพักเนี่ยแล้วเริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย โลกของเราเนี่ย 99.99% เนี่ย มันคือ space หรือว่า nothing นะคะ หรือว่า nothing ส่วน matter ที่เราเห็นเนี่ยคือ 0.0001% น้อยมากนะคะ และสิ่งที่ตาเรามองเห็นเนี่ย ก็ยิ่งน้อยไปกว่าเดิม จาก จาก matter 0.001%เนี่ย ตาเราเนี่ยก็รับรู้ได้แค่ 0.0003% ที่เป็นเขาเรียกว่า visible light นะคะ หรือว่าคลื่นความถี่ประมาณ 350 ถึง 700 นาโนเมตรเนาะที่สายตาเราสามารถรับรู้ได้ ส่วนที่เหลือเนี่ย เรามองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ Wi-Fi ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณโทรศัพท์ หรือว่าคลื่นเอ็กซเรย์ต่างๆ เราก็มองไม่เห็น และอีกอื่นๆอีกมากมายนะคะ แต่เราทุกคนกลับเชื่อว่าสิ่งต่างๆเนี่ย มันจริง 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 ความขัดแย้งเป็นเรื่องจริง ความลำบากเป็นเรื่องจริง ความยากชีวิตมันยากเป็นเรื่องจริง สิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นเรื่องจริง เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่มัน influence เรานะคะ หรือว่าโน้มน้าวเรา มีอิทธิพลต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เรามีโทรศัพท์ทุกคนมีโทรศัพท์โซเชียลมีเดียข่าวต่างๆ เนี่ยเขาก็พยายามที่จะป้อนข้อมูลสิ่งนั้นออกมา แล้วก็ทำการ brainwash เราว่าสิ่งนี้มันจริง สิ่งนั้นมันจริง สิ่งนั้นมันจริง ทั้งที่เนี่ย ความจริงเนี่ย มันคือสิ่งที่เราเชื่อว่าจริง เพราะว่าสมองของเราไม่รู้ว่าอะไรคือจินตนาการและอะไรคือเรื่องจริง ทุกคนลองคิดดูนะว่าตอนเราเด็กอะเราคิดว่าซานตาคลอสมีจริง แล้วมันก็มีจริงในโลกของเรา ถึงแม้เราจะไม่เคยเห็นซานตาคลอสแต่เราก็มีความรู้สึก connect และรู้สึกว่าสิ่งนี้มันมีอยู่จริง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเห็นหลักฐานด้วยซ้ำและสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เรา fulfill และมีความสุขและในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ตอนที่เราเป็นเด็ก เราคิดว่าตุ๊กตาที่เรากอดอยู่เนี่ยมีชีวิต เราคิดว่านู่นเราคิดเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าความสามารถสูงในการจินตนาการ แต่พอเราโตขึ้นมาเนี่ย ด้วยความที่เราเนี่ยไม่เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยโลกภายในเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างโลกภายนอก มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเอาโลกภายนอกเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลต่อเรา ซึ่งการที่เราเอาอะไรบางอย่างเนี่ยให้มันมีอิทธิพลมากกว่าเราเนี่ย มันคือเขาเรียกว่า การที่เราไม่รู้แล้วกันว่า กฎในการเล่นเกมนี้เนี่ยมันคืออะไรนะคะ อย่างที่บอกว่าโลกภายในสร้างโลกภายนอกเสียงทุกเสียงเนี่ยที่เราได้ยิน มันไม่ใช่ตัวเรา แม้กระทั่งความคิดเราเองทุกคนฟังเรานะ เสียงทุกเสียงนะคะ ที่เราได้ยินมันไม่ใช่ตัวเรา และแม้กระทั่งความคิดและอารมณ์ของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นทุกคนลองคิดดูนะว่า เราเข้าใจนะคะว่าคนที่ทำงานภายในแล้วก็ เขาเรียกว่า กำลังทำงานภายใน แล้วต้องดิวกับเสียง จาก ความคิดตัวเอง โลกภายนอก เสียงจากอารมณ์ของเราเนี่ย มันยาก แต่เราเนี่ยแค่อยากจะมาเตือนทุกคนว่า เสียงทุกเสียงเนี่ยมันไม่มีความหมาย อะไรเลย มันไม่มีความหมายอะไรเลยทุกคน แต่สิ่งเดียวเนี่ยที่ ทำให้เสียงนั้นมีความหมายเนี่ยคือตัวเราเองเป็นคนทำให้สิ่งนั้นมีความหมาย ซึ่งการที่เราเนี่ยมีเขาเรียกว่า trigger นะคะ จากเสียงต่างๆที่คนอื่นพูด เสียงจากโลกภายนอก หรืออะไรก็ตามที่เป็นโลกภายนอกที่ไม่ใช่โลกภายใน ไม่ว่าจะเป็นความคิดของเราเอง เสียงในหัว ความสงสัยในหัว ความรู้สึกไม่มั่นใจ ความรู้สึกกลัวไม่มั่นคง ความรู้สึกขาดหรืออะไรก็ตามเนี่ย เสียงพวกเนี้ยทุกคน เราอยากให้ทุกคนมองมันว่ามันกำลังบอกเราว่าอะไรค่ะ มันกำลังบอกเราว่าอะไร ซึ่ง จิตเราเนี่ยทุกคน ถ้ามันไม่สงบนะคะทุกคน มันจะไม่สามารถที่จะ เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เรา ได้ยินอะไร หรือมีใครมาพูดกระทบกระทั่งเรา แล้วเรารู้สึกว่าเราร่างกายเรากำลังมี react เรากำลังรู้สึกเสียใจ เรากำลังรู้สึกโกรธ เรากำลังรู้สึกแย่ เรากำลังรู้สึกท้อ เรากำลังรู้สึกอะไรก็ตามเนี่ย เราอยากให้ทุกคนเนี่ยอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกค่ะ ให้เรายอมรับสิ่งนั้นเข้ามาเนาะ เพราะว่าอะไรทุกคน เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเป็น alchemy นะคะ เราเป็น เขาเรียกว่าเรามีเวทมนต์ในการ transform ทุกอย่าง transform คือการเปลี่ยนแปลงทุกคน เราเนี่ยสามารถรับอะไรมาเนี่ย แล้วเราเปลี่ยนให้เป็นสิ่งอื่นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรา resist หรือว่าเราพยายามที่จะผลักไสมันอะทุกคน มันเป็นการ react โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะทุกคน ถ้าเราไม่รับสิ่งนั้นเข้ามาเนี่ย แล้วเราป้องกันตัวเนี่ย มันจะทำให้สิ่งนั้นเนี่ย ควบคุมเราหรือว่า control เรา ทุกคนลองคิดดูนะ ถ้าใครว่าเรา ใคร มาพูดอะไรให้เรารู้สึกไม่โอเค เราอยากให้ทุกคนเนี่ย นิ่งไม่โต้ตอบนะคะ หนึ่งคือไม่โต้ตอบ สองคือ มองตัวเองว่า เฮ้ย ตอนนี้ร่างกายของฉันกำลังมี react อะไรกับสิ่งนี้ อารมณ์ของฉันกำลังมี react อะไรกับสิ่งนี้ สมองของฉันกำลังมี react อะไรกับสิ่งนี้ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราทำงานกับตัวเองเนี่ย เราจะรู้เลยว่า ทำไมสิ่งนี้ที่เขาพูดเนี่ย มันถึงมีผลกระทบต่อเรา แล้วเราเนี่ยจะได้แก้มันได้ถูกจุดนะคะทุกคน คือ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราไม่มีสติ หรือว่าเรา unconscious เนี่ย เราจะโต้ตอบด้วยการไม่มีสติ ซึ่งสิ่งนี้แหละมันคือการ manifest เรื่องที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโพสหรือว่าเราหยุดก่อน แล้วเราก็นั่งดูตัวเองว่า ตอนนี้ อะไรคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกเรามันกำลังโต้ตอบกับสิ่งนี้อยู่ ซึ่งเราจะบอกทุกคนเลยนะว่าสิ่งต่างๆที่เราเจอในทุกวันนี้ค่ะ มันคือผลของเขาเรียกว่าการ manifest ก่อนหน้านี้ มันคือเขาเรียกว่า reflect แล้วกัน reflection ของการ manifest ก่อนหน้านี้ไม่ใช่การ manifest ณ ปัจจุบันนะคะทุกคน ซึ่งเราเนี่ยสิ่งที่เราควรที่จะทำเราควรที่จะปฏิเสธสิ่งที่เราไม่ชอบว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคือมัน belong to the old me คือมันเป็นของฉันคนเก่า ไม่ใช่ฉันคนใหม่ ทุกคนจำเราไว้เลยนะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ให้เรารู้ไว้เลยว่าฉันไม่ใช่สิ่งนี้อีกต่อไป วิธีการ react เนี่ยคือเรารู้ว่า อ๋อ ฉันรู้นะว่าสิ่งนี้มันมีอยู่ แต่มันไม่ได้เป็นฉันในปัจจุบัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถแยกตัวเองนะคะ ออกมาได้จากความคิดหรืออารมณ์ที่เราไม่อยากจะเป็น เมื่อนั้นแหละค่ะที่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเกิดขึ้น ซึ่งบางครั้งนะคะทุกคนเราเข้าใจว่าโลกสามมิติเนี่ยมันยังเป็นเหมือนเดิม แต่วิธีหนึ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าทุกคนไม่ใช่คนคนเดิมแล้วก็คือทำไมบางครั้งโลกสามมิติรู้สึกว่ามันเหมือนเดิม แต่ทำไมเรารู้สึกไม่เหมือนเดิม ทำไมเราเคยเจอเรื่องนี้มาแล้ว แต่เราเมื่อ1อาทิตย์ก่อน เราทำแบบนี้ แต่เราเจอเรื่องเดิม แต่เราในวันนี้ เรามีปฏิกิริยาโต้ตอบอีกแบบนึง นี่คือสัญญาณที่เราจะบอกทุกคนว่าเราไม่ใช่คนคนเดิมอีกต่อไป แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราไม่ใช่คนคนเดิมอีกต่อไปเนี่ย สิ่งเก่าพวกนั้นเนี่ย มันมักที่จะเข้ามาเพื่อที่จะดึงเรากลับไปเป็นคนคนเดิม ทุกคนฟังเรานะ เวลาที่เรานะคะกำลังจะก้าวไปสู่เราในเวอร์ชั่นที่เรา manifest เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเชื่อว่าถ้าทุกคนรู้เท่าทันสิ่งนี้นะ ทุกคนจะ manifest ได้ง่ายขึ้นและเข้าใจมากขึ้นคือ สิ่งรอบตัวเราเนี่ย มันมักจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะดึงเรากลับไปเป็นเวอร์ชันเดิม ตามกฎที่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีแรงกิริยาทำมันจะมีแรงปฏิกิริยาโต้ตอบอยู่เสมอนะคะ ซึ่งเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่ารับรู้ว่าสิ่งนี้คือฉันในอดีตหรือฉันในปัจจุบัน บางครั้งเนี่ย แล้วทุกคนลองคิดดูนะว่า ถ้าสมมติว่า เราอยากให้ทุกคนมองโลกแบบนี้นะคะว่า ถ้าเรากำลัง manifest อะไรอยู่อะ แล้วถ้ามันมีคนที่พยายามที่จะขัดขวางการ manifest ของเราอะ เขาจะทำยังไง แล้วเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมองโลกสามมิติแบบนั้นว่า สิ่งนี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับเราอะค่ะ มันเข้ามาเพื่อส่งเสริมการ manifest หรือมันต้องการที่จะดึงเรากลับไปเป็นเราคนเก่า แล้วถ้าทุกคนหัดมองแบบนี้นะคะ ผ่านเลนส์ที่ detach หรือว่า เลนส์ที่ ไม่ได้ยึดติด กับสิ่งต่างๆเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า พลังงานของสิ่งนี้เนี่ย มันคือพลังงานที่เป็นพลังงานใหม่หรือพลังงานเก่า เรามองแค่นี้เลย คำพูดนี้เนี่ยเป็นคำพูด ที่ เขาจะดึงเรากลับไปสู่เราคนเดิม หรือเขา กำลังพูดในโลกใบใหม่ของเรา เราอยากให้ทุกคนนะคะ ใจเย็นๆ แล้วก็ เวลาที่เราเจอเรื่องอะไรเนี่ย อย่าเพิ่ง react อย่าเพิ่งตอบโต้ ให้เรามองดูมัน แล้วถามตัวเองเบาๆว่า สิ่งนี้ เป็นของฉันคนเก่า หรือเป็นของฉันคนปัจจุบัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าเฮ้ยมันเป็นของฉันคนเก่า สิ่งนี้เนี่ยมันจะดึงเรากลับไปสู่โลกแห่งความกลัว สิ่งนี้มันจะดึงเราไปสู่โลกแห่งความขาด สิ่งนี้เนี่ยมันคือพลังงานของ เราในคนเก่า เราก็เลิก เราก็จะทำให้เราเนี่ย ปล่อยผ่านสิ่งนั้นออกไปได้ง่ายขึ้น เราจะได้รู้ว่า อ๋อ สิ่งนี้มันไม่ใช่ของฉัน เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่จุดที่เราเนี่ยกำลังจะ manifest เนี่ย มันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า breakthrough เนาะจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนเนี่ย สิ่งที่ยากที่สุดคือ เราอาจจะมีสิ่งต่างๆที่อยู่ในจิตใต้สำนึกเราที่มันต้องการที่จะ release ออกหรือว่าต้องถูกกำจัดออกไป ซึ่งมันเป็นจุดที่ยากที่สุดเหมือนเราอยู่ในทางแยกที่เราจะต้องรู้ว่า เราจะ เลี้ยวไปทาง ซ้ายหรือขวา ซึ่งวิธีที่เราบอกทุกคนคือจำไว้นะคะว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ให้เรามอง ผ่านเลนส์ของพลังงานว่า พลังงานเนี่ยคือพลังงานแบบไหน พลังงานนี้มาจากความกลัวหรือความอุดมสมบูรณ์ พลังงานนี้มาจากความขาดหรือความรู้สึกว่าเรา สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว พลังงานนี้เนี่ยทำเพื่อให้เราอยู่ใน survival mode หรือว่าอยู่ในโหมดของการสร้าง แล้วเราเนี่ยจะมีสติในการโต้ตอบกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรามากขึ้นนะคะ วันนี้เราก็อยากจะมาแชร์เรื่องสั้นๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย มีความสุข และมีความสงบกับตัวเองนะคะจำไว้นะคะว่าแค่การมีอยู่ของเราเนี่ยมันก็มากเกินพอแล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นใครหรือทำอะไร เพื่อที่จะเพิ่มคุณค่าในตัวเรา แค่เรามีอยู่ เรายังหายใจอยู่คือ more than enough ค่ะ